แอททราจ สองพันสิบเก้า รถบ้านไม่สองหมื่นโล ป้ายแดงมือเดียวน็อตบ่ขยับจากโตครับพี่น้องคันนี้มา สวัสดีครับ พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งเท มันจะต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับพี่น้อง ชมนะ MITSUBISHI ATTRAGE หนึ่งจุดสอง GLX โสม สองพันสิบเก้า รถบ้านมือเดียว สองหมื่น โลน็อตไม่ขยับจักโตมันเป็นยังไง เดี๋ยวอ้ายพามาเบิ่งครับนะตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย โอ้ย แอร์เย็น เย็นจนฟ้าขึ้นแล้วพี่น้อง นะฝ้ารถนะไม่ใช่ฝ้าคน <laughs> มาข้างในเกียร์ออโต้กุญแจรีโมทไม่สองหมื่นโลนาจุงนาจอ อ๋อแอร์โคตรพอคนแม่เย็นเลย นะตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้าได้ด้วยอ่าเห็นไหม อ่ะจบศูนย์บาทพี่น้องเอาไปเฮ็ดกินเลยครับ นะย้ำรถป้ายแดงมือเดียวสีไม่เคยเคลียร์สองหมื่นโลแท้น็อตไม่ขยับสักตัว เป็นยังไง ภาษารถยนต์มือสองมันเป็นยังไง มันก็คือรถสวยสุดติ่งกระดิ่งแมวนั่นเอง รถเหมือนรถ รถคือจังรถไม่ป้ายแดงอะครับพี่น้อง รถมันไม่แห้ง นะเอาเปิดดาวคนนี้ นะมาฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนมาเดียวจัดได้ทุกอาชีพนะเกษตรกรค่ะโอ้ยได้เป็นผู้หญิงใส่ เบิ่งดิลายคิตตี้ลายพิกาจูเห็นมั้ยกรอบป้าย นะ ปุ่นโอ้ยไม่เถอะวะ อย่างอะไรมันเคยลงดินบอกว่าคือไม่แห้งเถอะวะ ขึ้นไม่สวยงาม นะปีแรกเอาไปผ่อนแค่เดือนละสามพันบาทพอพี่น้อง นะสามพันบาทไทย นะโอ้ยไม่ขนาดนี้โคตรใหม่เลยนี่ เอาสองหมื่นโลน็อตไม่ขยับสักตัว จัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวศูนย์บาทปีแรกผ่อนแค่สามพัน ของเครื่องเครื่องหนึ่งจุดสองอีโคคาร์ อาร์คเดิมทุกจุด ร่องแก้มไม่เคยถอด ฝากระโปรงไม่เคยถอด น้ำยาฝากระโปรงเดิมๆจิกเข้า อ่าเห็นไหมติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นะ อ้าว ศูนย์บาททุกอาชีพแคปหน้าจอเอาโซโล่ไปสองหมื่นบาท ปีแรกดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์สองเดือนผ่อนสามพันหลังนั้นผ่อนห้าพันกว่า แคปหน้าจอสั่งจองผ่านออนไลน์ แอดไลน์มาที่ไลน์แอดกดลิงก์หน้าซ่องโปรไฟล์ส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่าง เดี๋ยวไอ้จัดให้ฟรีดาวฟรีจอง นะนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้นะเอาไปเฮ็ดกินกับพี่น้องนะแชร์ไปวัยรุ่น เจ้า